สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่683นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการนะครับ683นะครับ รายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับมีรอยลงรักนะครับ สมเด็จเก่าลงรักนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับมีแตกรายงานนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะเป็นพระรอดครับ พระรอดสภาพใช้นะครับ พระรอดสภาพใช้นะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นหลังแบบนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ เลี่ยมแบบโบราณนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญเตารีดนะครับหลวงพ่อแดงนะครับวัดทุ่งคอกนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับ ปิดตาหลวงปู่โตพร้อมเลี่ยมนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลข10นะครับเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่มหาเจิมนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ หลวงปู่มหาเจิมวัดสะมงคลนะครับนครปฐมนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับ หล่อโบราณนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หมายเลข14นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหมายเลข14นะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวนะครับนี่ครับปั๊มเขาขยื่นมาฝั่งขวานะครับเนี่ย เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวนะครับ สภาพหิ้งเลยนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเก่านะครับหมายเลข16นะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับสมเด็จโคสาจารย์นะครับหลังผงนะครับ ก็มียันนะครับ หมายเลข17นะครับ หมายเลข18นะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชเนื้อทองผสมนะครับ ด้านล่างมีต่อโค้ดนะครับหมายเลข18นะครับ หมายเลข19นะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินนะครับ20นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงปู่คำวัดวังว่านะครับรุ่นแรกนะครับหมายเลข20นะครับ21นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อผงนะครับหลังยันหลังมีจานนะครับเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับ หมายเลข22นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ 23เป็นหลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ อุดผงนะครับ มีรอยปาดนะครับด้านหลังนะครับ หมายเลข24นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อ ผงยานะครับหลังแบบนะครับ ปิดตาเนื้อผงยานะครับ หลังแบบนะครับ หมายเลข25นะครับเป็น หลวงปู่หมุนครับ ออกวัดคลองทรายนะครับ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับท่านหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ วัดคลองทรายนะครับ หมายเลข26นะครับเป็น พระผงหลวงปู่หมุนนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ หมายเลข27นะครับเป็น สมเด็จนะครับ หลวงพ่อทาบนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับระยองนะครับ หมายเลข28นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อกลั่นนะครับวัดพญาตนะครับกระไหลทองนะครับ หมายเลข29นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขีตานะครับ สภาพใช้นะครับเนี่ยผิวเปิดนะครับ ผิวด้านในออกเหลืองเลยนะครับ30นะเป็นหลวงพ่อเงินครับรุ่นปืนแตกนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับนี่ครับ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปนี้กันนะครับสวัสดีครับ